ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวปะวะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เครื่องไม่ร้อนมันเนี่ย
ไม่คือกูอะระแวงว่ากูจะทิ้งมีดดีหรือไม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันอยู่วายชอบฟันกูเนี่ยกูก็ ทิ้งมีดไปแม่งก็ ฟันกูยาว
L ขึ้นบ่องเลยดิฮัลโหลใครดู L ใครดู
อุ้ยวิวจะยิงคนเหี้ยเลยกลางมาแล้ว
นั่นไงครับ
ดู
ไม่สนใจบอลละ
เต้นมือห้าวเหรอฮะ
ถอยกลับละเฮ้ยไม่ยาวยาวยาว
เอเครวมไปสี่ตัวไว้
มี ว่าไอ้สัตว์นะ
กูรู้สึกว่ากูไม่มีแรงสับวะ
ที่ไหนอ่ะ
เย้ห้าตัวเฮีย
เอาเรื่อง
เฮ้ยปูโชดว่ะ
สวยเฮียเลยนะ
อ้าววิว
ดูสกอร์กูดิเฮียหน้าสวยปะ
เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อกี้ไม่ได้อยู่
อ๋ออ๋ออ๋อสวัสดีสวัสดี
ไปไป
เยสมามาแล้วเราเดี๋ยวทำทางมาแล้วปะ
จริงๆเพิ่งมาไม่มีใครรู้เลย
เหรอ
เออวันนี้เพิ่งเพิ่งมา
กูเห็นแมวแมวได้รีไปสองรอบอะกูเท่าดูอะไอ้เหี้ย
สองรอบเองไม่เป็นไรหรอก
สองรอบเองด้วย
คุยไอ้สัตว์ฮะ
มึงยิงกูหลายตัว
ตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย L L L สองกู กูทิ้งมีดแล้วกันอย่าฟันกูเหอะขอร้อง เออเออว่ายาวเยอะ
โอ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยโอ้โหหัวแตกไอ้สัตว์ ยาวขึ้นสามตัวสี่ตัว
โอ้ยยาว X L L L พูดผิด L มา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 โอ้ยที่วาง A ที่วาง A สี่ตัวเลย ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งล่วงไปสอง ดูเฮียโบ๊ทดูเฮียโบ๊ทดูเฮียโบ๊ทนี่ดูเฮียโบ๊ท
แต่เฮียโบ๊ทหรือเฮียโบ๊ท
ตายนั่นไง
ดูข้างหลังเฉยเลย ไอ้สัส โบ๊ทเมื่อกี้ใช่เหรอโบ๊ทกูเห็นนะ
ไม่น่าลงไปหามันเลย
พี่เมื่อกี้กูยิงข้างหน้า
ข้างหน้าเลยเหรอ
ไปโดนข้างหลังเว้ย
เฉยข้างหลัง
ข้างหลังคงงงไอ้เหี้ยโดนกูได้ไง
ได้ไง
หัวร้อนเลยแบบ มันแหลกอีกแล้วเนี่ย
เอ๊ะสกอร์เริ่มดีแล้วอ่ะ
เอากลางมาไงมีใครดูกลางให้มั่งไหมเนี่ย กูตายเพราะโดนหล่อยเนี่ย กูรำคาญแล้วสกอร์กูติดลบปะกูไม่ชอบเลยนะเว้ย ก็เมื่อกี้กูก็ติดลบไปกี่รอบเพราะโดนหล่อย รีใหม่กูอายเขาไหม
หมดวะไม่เห็นมีเลย
สกอร์ดี
พี่มาช้าไปพี่
สองสองอะ
พี่โบ๊ทหัวใจรุ่นพี่โบ๊ท
ประตูกลาง
ทำรูปหัวใจไป
มึงอย่าบ้านะพี่เติ้ลกูช่วงนี้
ฮัลโหล
ไอ้สัตว์
สายใคร
สายอะไร
ฮัลโหลฮัลโหลสายใคร
ขอเรียนสายใครคะ
พี่โบ๊ทเอาจริงว่ะโอ้โห
ไหนวะอยู่ไหนวะ
อะไร
อะไร
ฮัลโหล
เอลเอลเอล
ตาย
มึงเห็นไม่ยิงอ่ะ
รับกูโสด
ที่เอกแบบเสียงแบบโคตรกวนตีนอะเอก
เสียงพวกมึงใส่เสียงกันทำไมไม่รู้เวลามึงพูดแบบเร็วๆเงี้ย
ไม่ไม่ใช่เสียเอก
พูดตรงๆนะกูพยายามจะฟังมากอะ
อ้าวเสียงนี่ฟังรู้เรื่องไหมล่ะฟังรู้เรื่องไหม
ไม่บางทีเนี่ยไอ้พูดธรรมดาช้าๆเนี่ยโอเครู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ย L L บันไดไม่ไม่รู้เรื่อง
บีออกครับฮัลโหล
เออไอ้เธอ
หน้านี่มีนะเว้ยจ้าเอ๋เออแค่นั้นแหละ
L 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 ตัวหนึ่งอุ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์
เอกแม่งหล่อยว่ะ
เปล่านะเขา
เฮ้ยอะไรวนอะไรวนวน
ไอ้ก้าวนี่พระเอกโหดมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยตอนจะตอนจะจบสกอร์แม่งตึกสวย
แหวะ
อะไรปุ๊ปุ๊จะเอายังไง
อะไร
เดี๋ยวจะตามไม่ทันเลยเนี่ย เอาไหม
อะไรแม่งล้นทีม
อุ้ยโห
อะไรบอล
จะบ้าเหรอ เราไม่มีเราไม่เคยมีอะไรกัน
นี่ไงแมวแมวควรหน้าก็ให้เออแมวล้มไม่ไม่ล้มนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่แมวโหดจะลงได้ไงล่ะ
ไอ้กลางสองหลอยดิเออ
ขอโทษจ้าจ้า
จบแล้ว
ไป L แล้วไอ้เอไอ้ไอ้มดไอ้มา
เอเอเอบนเอบนเอบนพี่ไหว
ตัว
มดเรียบร้อยมดกูล่วง
อุ้ยโห
นี่เป็นไงเป็นไง
L L
โชว์ศักยภาพ
เดี๋ยวก็รู้
ผมสองห้า
เฮ้ยไปไหนไปตกฮัลโหล
ระเบิดระเบิดตกนี่แบบวิ่งกันไปเฉยเลยไอ้เหี้ยวิ่งกันไปเฉยอ่ะ
ก็รู้ว่าตกกูจะไปเอาอีกตัวหนึ่งไง
เปิดคาไม่โนมีแต่ว่าวิ่งผ่านมาแทงกันเลย
เออลงมาดิ
หันมาเฉยเลย
ปุยปุยอะอยู่ L นี่เขายิงกูอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวไปคุยวะทำไมวะเกิดแล้วเกิดเกิด
เอวอ่ะ
เกิดเว้ย
กูเกลียดสเปรย์มากเลย
เกิดเว้ยเกิดเว้ยเกิดใคร
ใครเกิดไม่
เดี๋ยวน้องบิวกูหัวร้อยอีกน้องบิวกู
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บอกเกิด
มาแล้วซ้ายมือมึงโบ๊ท
อะไรดิ
โอ้
ไหนวะ
กูไม่ทำกู
เฮ้ยอย่าแกล้งกันดิ
เฮ้ยเขาเขาวางบีเร็วเขาวางบีวางบี
วางบีวางบีที่อะไร
เฮ้ยระเบิดไปแล้ว
ไปแล้วนี่หว่า
ไอ้บิววางบี
เอ้าเมื่อระเบิดไปแล้วเห็นป่ะบอกแล้วมาแล้วเห็นไหม
เฮ้ยระเบิด
ไอ้สัตว์ไม่เชื่อกู
วางบี
เสียงวิ่ง
อ้าวระเบิดไปได้ไงอ่ะ
เออกูยังงงเลยมันเอาระเบิดไปได้ยังไง
เอา ใช่อ่ะกูลืมดู
มันได้ยินเสียงวิ่งมาช่วงหนึ่งอะ
เอ๊ะ
ไม่บอกว่าไอ้โบ๊ทซ้ายมา
เอาไปบีหมดแล้วอ่ะ
วุ่นวายจังเลย
เอไม่ใช่เหรอวะ
มึงออกพีเอฟไปเลยเตะออกไปดิ
งงมากเลยระเบิดวางได้โบสระเบิดหาย
เอออยู่หน้าพี่โบ๊ทอ่ะ
เอากูเลยไอ้ไอ้คิวกูกู
อ๋อเป็นไง
เป็นไงเป็นไงกูเปิดไว้
เออกู้ไปเถอะแหมมันก็กู้กู้ได้แล้วแหม
โอ้
เอา เก้านาทีเอาอีเออกูตบบิวได้ปะเนี่ย
กระเด็นครับกระเด็นครับกระเด็นครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ไอเด็กเวร
เก้าวิมันทันอีเออ
เออ
ตบบิวแม่งเลย
ไอเหี้ยนี่แม่ง
กลัวอะไรเนี่ย
ไม่ทิ้ง
ไปเถอะ
ทิ้งออกหน้าด้านด้านเลยนะเว้ยเก้าวิอ่ะ
เออเก้าวิมันทันมึงเหลือเวลาเล่นสับปืนก็สองครั้งไอ้สัตว์
โอ้มึงนี่มันอะไรวะ
ไอ้บิวเวนโอ้บิวบิวอย่าน้อยนะบิวพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นบิว
คือปิงด้วย
โอ้จริงด้วย
เปล่าวิวฮัลโหลวิวกิ้วกิ้ววิวอย่าพึ่งเยอะนะทีมกูอ่ะจริงบอกเลย
นี่ฟินิกฟินิกล่วงเลย
บอกแล้วบอกแล้วทีมกูเยอะ บอกแล้วไม่เชื่อกู บอกแล้ว
บีบีอยู่บีฮัลโหลบี
วางเอแล้ว
เฮ้ยวางบีแล้ว
เหรอ
จริงป่ะจ๊ะ
มันวางเอวางเอ
ไอพ่อ
เจ๊ด่ากูด้วย
ไง
ด่าพ่อไปดอกนึง
กูยิงดิโอ้โห
เฮ้ยมันวางเอ
มันกู้ไม่ได้มันมีกู้ไว้อย่าไปกู้มันมีกู้ไว้
มันวางเอ
มันไม่มีกู้ไว้ที่ต้องเปลี่ยนแบบน้องบิวน้องบิวกู้ไว้เหรอเนี่ย
พี่เจ๊ก็กูโหดมากเลย
ไม่ออก
น้องบิวไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนฉายาเป็นน้องบิวกู้ไวแล้ว
กูไหวกูไม่มี
ไอ้พี่กระโดดข้าม
ข้ามอ่ะเนี่ย
น้องบิวน้องบิวกู้ไว
บุกเลยบุกเลย
เฮ้ยหน้าประตูตัวนึง
นี่บุกเลยบุกเลยบุกเลยลวงเลยบุกเลย
กลับกลับกลับเพื่อนตายแล้วจ้า
มันวางเอแล้ว
มดแม่งก็ไปเปิดไมค์เหี้ยนะตบชิบหายเลย
กลับแล้วกู
เอ้า
มันกลัวเสียงมันออก
กูบอกนะวางเอไม่เชื่อกูแล้วแต่
ไม กลางสองหน้าประตูเอสองตัวค่ะ
ไปแล้วโบ๊ทโบ๊ทไปหามึงแล้วโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทนายไม่แข็งแรงเลยอะ
เฮ้ยมันวางเอแล้ว
นะฮัลโหล
เอาประตูยาวสองตัว
อุ้ยโห
อยู่ปุ้ย
ยาวสองยาวสอง
ถึงไม่โดน
เฮ้ยบิวงอนแล้วเห็นปะบิวเออบิว
ยาวสองยาวสองครับพี่
นั่นไงอ้าวไอ้บิวอย่าเพิ่งหลับเอาหลับ
บิวบอกบิวยิงไม่ได้บิวตะคิวแดก
มันวางเอ
เอกมึงทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไปกินข้าวนะ
เฮ้ยไม่เอาอีกรอบหนึ่งเหรอรอบนี้ปุ๊เดี๋ยวมึงรีบดิมึงขอรีบทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิ
ไอ้คลิปเดียวก็นานแล้วเว้ย อัดคลิป นานมากเลย
ได้ยินได้ยินได้ยินพี่ได้ยินบิวพี่ได้ยิน
อุ้ยโอ้โห
หายปิงแล้วน่ะ บิวหายปิงแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เนทอยู่หน้าประตูเอยาวอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มอง
หนึ่งสองสามได้มีดับด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ย
อุ้ยมองสอง
มองสอง
สอง
วงสองเหรอ
เออ
เฮ้ยบิวอย่าเข้าไปบิวอย่าเข้าไปไม่เอี่ย บอกแล้วอย่าเข้าไป
คุยไม่เล่นแล้ว
อุ้ยโอ้โหวอร์มอัพ
เอามันจะจบแล้วนี่ว่ะ
หน้าประตูกลางหน้าประตูกลาง